เชียร์สะใจกับแฟนไลน์พิเศษ พร้อมได้ลุ้นไปเชียร์แมตช์หยุดโลกที่อังกฤษและของรางวัลอื่นๆ สุด Exclusive เคลียร์เมน
ขึ้นชื่อว่าเป็นเรื่องราวของความรักนะครับมันแทบไม่มีครั้งไหนที่จะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับสถานการณ์ของคริสเตียโน Ronaldo กับแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าซูเปอร์สตาร์จากโปรตุเกสกลายเป็นอดีตนักเตะของปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยอย่างสมบูรณ์นะครับหลังจากมีการยกเลิกสัญญาที่เหลือราวๆหกเดือนจากการยินยอมของทั้งสองฝ่ายครับส่งผลให้ Ronaldo กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดครั้งแรกนับตั้งแต่ turn pro มาเป็นนักฟุตบอลอาชีพส่วนสาเหตุนะครับก็มาจากการโยนระเบิดลูกใหญ่ทิ้งบอมกลางโอลด์แทรฟฟอร์ดกับบทสัมภาษณ์ที่เปิดใจกับเพียร์สมอร์แกนนักข่าวคนสนิททั้งเรื่องภายในสโมสรการออกมาวิจารณ์ทั้งโค้ชคนเก่าและโค้ชปัจจุบันอย่างเอริกเทนฮากจนกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายครับที่ทำให้ทั้งคู่ต้องแยกทางกันซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นย่อมเกิดเสียงแตกเป็นสองฝ่ายครับบางกลุ่มมองว่าถึงความเหมาะสมว่านักเตะที่ยังคงมีสัญญากับทีมและอยู่ภายใต้การคุมทีมของโค้ชไม่ควรจะออกมาพูดต่อหน้าสาธารณะในรูปแบบนี้อีกด้านหนึ่งก็มองในมุมของนักเตะว่าก็คงเหลืออดจริงๆครับกับสิ่งที่ต้องเผชิญทั้งบทบาทในทีมเรื่องราวต่างๆที่มันเริ่มเกิดรอยร้าวตั้งแต่ซัมเมอร์ลากยาวมาจนถึงปัจจุบันครับจนทำให้ต้องออกมาอธิบายทุกอย่างให้แฟนบอลได้เข้าใจแน่นอนครับเรื่องนี้แฟนบอลสามารถมองต่างมุมกันได้ครับย้อนกลับไปครับชื่อของคริสเตียโน Ronaldo ไม่ต่างอะไรกับหนึ่งในไอคอนของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีมในฐานะดาวรุ่งคนหนึ่งนะครับที่ไม่มีโปรไฟล์อะไรเลยครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนทว่าด้วยการเสริมทัพนะครับด้วยสายตาที่แหลมคมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเขามอบเสื้อหมายเลขเจ็ดที่เต็มไปด้วยความกดดันและผ่านการใช้งานของตำนานมามากมายนับไม่ถ้วนให้กับ Ronaldo พร้อมคาดหวังว่าเขานี่แหละคือเพชรเม็ดใหม่ของวงการลูกหนังแน่นอนครับจากวันนั้นที่ Ronaldo ยังเป็นเด็กที่ใช้สองเท้าในการลากเลื้อยสับสยองโลกสู่นักเตะที่ก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จพาทัพปีศาจแดงคว้าแชมป์มาครองได้มากมายจนกระทั่งถึงวันที่เขาเองครับต้องเดินออกไปตามความฝันของตัวเองการโยกย้ายสู่เรอัลมาดริดครับเชื่อว่าแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดคงเข้าใจและยินดีที่ได้เห็นนักเตะของพวกเขาทำตามหัวใจเรียกร้องภายหลังมอบทุกอย่างให้กับสโมสรไว้หมดแล้วเชื่อแฟนบอลของปีศาจแดงกลุ่มใหญ่ยังคงตามเชียร์ Ronaldo ครับแม้ว่าจะต่างสีเสื้อแต่เปรียบไปก็คล้ายกับคนรักที่ยังคงมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันช่วยส่งกำลังใจทั้งเรื่องของความสำเร็จในรูปแบบทีมหรือความสำเร็จส่วนตัวที่อยากเห็น Ronaldo ก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในทุกๆสาขาที่มีสิทธิ์ในการลงชิงชัยประตูที่เขากลับมาทำได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดพร้อมท่ายกมือเพื่อให้เกียรติอดีตต้นสังกัดพร้อมเสียงปรบมือจากแฟนบอลทั่วสนามกลายเป็นช็อตที่ยังคงเป็นที่ถูกพูดถึงมันแสดงให้เห็นถึงความเคารพที่ยังคงมีอยู่ให้กันเสมอวันเวลาผ่านไปจนกระทั่ง Ronaldo กลับมายังสถานที่แห่งเดิมอีกครั้งเหมือนแฟนบอลได้นั่ง time machine กลับไปถึงวันวันที่หนึ่งในไอดอลของใครหลายคนกลับมาสวมยูนิฟอร์มของตราปีศาจแดงและด้วยผลงานในสนามจะออกมาเป็นอย่างไรครับแฟนบอลส่วนใหญ่ก็ยังตามปกป้องเขาเช่นเคยโดยอายุที่เพิ่มมากขึ้นสังขารที่โรยราตามตัวเลขที่เพิ่มขึ้นในทุกๆขวบปีทำให้ฟอร์มของเขา drop ลงไปอย่างชัดเจนและภาพดังกล่าวชัดขึ้นเมื่อเข้าสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พร้อมการเปลี่ยนแปลงในตัวกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแน่นอนครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ Ronaldo ออกมาให้สัมภาษณ์แบบนั้นย่อมสร้าง Impact ต่อแฟนบอลยูไนเต็ดมากเหลือเกินหลายคนผิดหวังกับสิ่งที่เขาตัดสินใจทำแบบนั้นแฟนบอลในสนามจากที่เคยเปล่งเสียงร้องเพลงในตำนานอย่างวีว่า Ronaldo ทุกอย่างกลับมาเปลี่ยนแปลงในยุคใหม่และเป็นนักเตะใหม่ที่กำลังก้าวขึ้นมาจากวีว่า Ronaldo สู่วีวากานาโชที่ร้องเพลงถึงเด็กวัยรุ่นชาวอาร์เจนตินาที่ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในความหวังและแสงสว่างที่บอกแฟนบอลว่านี่คือดาวดวงใหม่ที่จะเจริญรอยตามพร้อมเฉิดฉายในอนาคตอันใกล้ถามว่าแฟนบอลยูไนเต็ดจะเกลียด Ronaldo แบบไม่เผาผีเลยไหมมันก็คงไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับแต่เพียงว่าความรู้สึกจากคนที่เคยรักมากก็ไม่แปลกที่จะผิดหวังมากเช่นเดียวกันในวันนี้กับสถานะที่แตกต่างออกไปจากเดิมหลายร้อยไมล์ Ronaldo ยังคงเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของสโมสรแต่คงไม่ได้ถือครองหัวใจแฟนบอลมากเท่ากับที่ผ่านมาจากนี้คงเดินตามแบบทางใครทางมันแมนยูไนเต็ดยังคงเป็นแมนยูไนเต็ดส่วน Ronaldo ก็คือ Ronaldo ที่ก็มีเส้นทางของตัวเองไม่ว่าจะเลือกทิศทางไหนในช่วงบั้นปลายในอาชีพค้าแข้งบทสรุปเรื่องนี้คงไม่อาจตอบแทนใจใครได้ทั้งหมดว่าจะยังคงรักหรือเฉยๆกับชายคนนี้สำหรับสาวกปีศาจแดงเพราะสุดท้ายเรื่องของหัวใจและความศรัทธามันก็ไม่อาจที่จะบังคับกันได้
เชียร์สะใจกับแฟนไลน์พิเศษ พร้อมได้ลุ้นไปเชียร์แมตช์หยุดโลกที่อังกฤษและของรางวัลอื่นๆ สุด Exclusive เคลียร์เมน.